นะคะเรากำลังอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมนะคะ เรากำลังจะเดินทางไป Nakhonnayok ค่ะ
ตอนนี้เราถึงนครนายกแล้ว
ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดนครนายก
เออทำดีว่ะทำมันทำดีตลอดเลยอ่ะ
ยินดีต้อนรับ สู่นครนายก
ไปกันต่อ
ค่ะเราก็ถึงเขื่อนขุนด่านแล้ววันนี้เรามาฝนตก นี้นะคะก็คือว่าเรามาเขื่อนขุนด่านแล้วฝนมันตกค่ะทุกคน งอมมากอีรอมาทั้งทีอี
ไอ้เหี้ยทิ้งวงทิ้งเชือกเลยนะไอ้สัส ไม่มาดูอาการเพื่อนวะเนี่ย
ตอนนี้ฝนตกหนักมากไม่ได้ขึ้น
ดูฝั่งนู้นค่ะทุกคน
เราไม่ได้ขึ้นเอ้ยเราไม่ได้ขึ้นเขื่อนขุนด่านเลยทุกคนเรา
เราขึ้นไปแล้วเราไม่ได้นั่งรถรางเฉยๆค่ะ
ใช่เราขึ้นมาแล้วค่ะ แต่เราว่า
กูในรายการมั้งวะมึงไม่ได้อยู่กลุ่ม
นี่ มองเนี่ยครับ
เราค่ะ
รู้สึกผิดหวังกับทริปนี้หน่อยๆ เพราะว่า เราไม่ได้เสนอหน้ามาก เราไม่ได้นั่งรถรางเพื่อไปชมเขื่อนขุนด่านกันนะคะ แบบเราสองคนน้อยมาก
ด้วยไม่ค้านคอแน่นอน
ถ่ายรูป
อ้าวมึงไม่ขับกันแล้วเหรอ
ถ่ายบรรยากาศ
นี่ อันนี้เรียกติดแดกนะคะ ไปที่ไหนก็มีแต่แดก
อร่อยครับอุ้ยเฮีย
น้องบอกอยากกินไก่ย่างที่อยู่ข้างล่างแล้ว
เอาก็แดกสิเหี้ยจะไปเปล่าจะกลับจะกลับ
กลับดิเบาแล้วไป
ตอนนี้แก๊งพี่ๆก็กำลังจะมาหาเสบียงให้น้องๆนะคะ เราก็ที่มาที่อาหารตามสั่งค่ะ
เรามากินส้มตำไก่ย่างกันนะคะเด็กๆจบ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 นะคะ
จริงกินให้จุกๆกันไปเลย
จบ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 
โอ้ยแม่งโคตรเย็นเลย วนไปครับน้องวนไปครับ เอาไปน้อง
ไอ้บ่าวเพื่อน
แบ่งกันนะทิชชู่อยู่นี่นะ
เจ๊พี่แกงนี้แม่งเลี้ยงดีไว้สัตว์
เบน
อ่ะ
ไหนว่าซื้อไอ้น้ำแข็งกับพี่ทัว
ว่าไงครับพี่ๆว่าไงบ้างครับ
นี่ไง
ไม่กูไม่ได้ไปกูจะไปไอ้นี่
คิวครับ ให้ผัวกูเดินไปรู้คนเดียวเดี๋ยวกู
เออเข้ามันอย่ามีร่องดิ
นี่ไงกำลังจะขยับเข้าไปใจเย็น
ได้ไหมได้ไหมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้ไหม
เหี้ยมึงลองมายืนในน้ำดูวะ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ RAT นะคะ นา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 
ไม่ทำมืออย่างนี้นะ
ขับยากเหรอ
ไปซ้ายหรือขวาเลือก
อุ้ยนี่ลงอีกแล้วเหรอ
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ รีวิวหน่อยฮะ
เปียกครับเปิดสุดเลยกูเนี่ย เปียกครับ คือยันหัว โอ้ยตอนกูเทรดกับการรอบแรก
พูดขนาดนี้เลยเหรอเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
คนมันอ่ะกูเปลี่ยนตั้งแต่อาทิตย์ที่มายันกลับอ่ะ
มันช่วย500มึงเอาไง สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ สวนลุงเล็กนะคะเป็นน้ำตกที่ไม่ได้ใสเลยแต่ว่าเราจะมาเล่นกัน
ไปเลยวะไม่ยอมไปนั่งอ่ะ
ไปแล้วค่ะพี่ชาย ไม่เหมือนใน มองกล้องมองกล้อง โดนเส้นตลอดเลยนะพี่เดียว
ลุยฮะ
เก็บแผลมาอยู่พี่
โชว์เสื้อหน่อยโชว์เสื้อหน่อยโชว์เสื้อหน่อย
ไอ้เหี้ยเตียลัง
รอบนี้ดูแลน้องกันดีๆนะ
ใครไม่ให้เกมนอน
ตอบใครไม่ให้เกมนอน
อะไร
ล่องเรือมาหา รัก จริงค่ะจริงๆแล้วมันต้องมีเพลง
นั้นอ่ะที่มันกวักอ่ะที่ร้องเพลงให้ฟังกวักค่ะ
อันไหนทำขึ้นไปอยู่หัวเรือเดี๋ยวกูขึ้นไปพายต่อเอง มาแล้วมาแล้ว
ถุงพลาสติกอ่ะ
นี่เดี๋ยวกูแซวเลยไอเด็กนี่โดนกูแซว
โอเคโอเคครับครับผมเข้าใจแล้วครับจอกกันน้ำใช่ไหม
หัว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  นี่ พี่ทัวร์เทระบบหัวเทียนดิ อุ้ยทัวร์ ว่าไปพี่ทัวร์เคยทำออกขวาออกขวาออกขวา
ทำขับรถไปเนี่ย
พายเรือไอ้สัตว์ อุ้ย ทำไม่เอา เขากั้นไว้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่อันตราย โอเค ไม่อันตรายเพื่อน อ้าวเฮียมันต้องมีอรรถรสดิสัตว์ มันต้องเสียงดังมันต้องแบบนี่ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะทำคอนเทนต์อันนี้
ไหนคะเน่ หัวเนินมีสองคนละไอ้สัตว์ ไป ตามเขาให้ทันเราต้องเป็นหนึ่งในตองโอ ไม่ได้อยากร่วมแต่ต้องมาร่วม
บอกรู้ว่าลำโพงเปิด
<laughs>
เราต่อใครกันมา
ไปน้องไป ตกเรือนะระวังตกเรือนะ ไป จะถึงแล้วน้องนิดเดียวไปไม่สัตว์
ค่ะเรากำลังเดินทางกลับมหาวิทยาลัยศรีปทุมกันค่ะทุกคนจบทริปอย่างสวยงามเว้ย
กินแม็กว่า
เดจาวู